กปว.จับมืออุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 จัดยิ่งใหญ่งานแข่งขันแผนธุรกิจระดับประเทศ ยกระดับผู้ประกอบการในภูมิภาคผลักดันสู่ตลาดต่างประเทศ วันที่ 15 มิถุนายน 2567 กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กปว.สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 จัดการแข่งขันนำเสนอแผนธุรกิจแผนงานการส่งเสริมผู้ประกอบการภูมิภาคสู่ตลาดโลก รอบระดับประเทศประจำปี 2567 ในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ศุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ดร.ชาญวิทย์ ตรีเดช ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และดร.อภิรชัย วงศรีวรพล ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 กล่าวต้อนรับ โดยมีคณะผู้บริหารบุคลากรและผู้ประกอบการเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค 16 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศและสื่อมวลชนเข้าร่วม ณ ออดิทอเรียม อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 จังหวัดขอนแก่น ศาสตราจารย์ศุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า
ครับจริงอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะต้องผลักดัน ภาคธุรกิจนะครับให้ ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้าไปประกอบธุรกิจนะครับแล้วก็จริงพอ แต่สิ่งนี้มีเรื่องขององค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับทางธุรกิจเรื่องการตลาดเรื่องอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่อุทยานวิทยาศาสตร์ทำในวันนี้ก็คือการ นอกจากจะต้องแข่งขันตัวผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็จะต้องแข่งขันในเรื่องของการแผนธุรกิจต่างๆที่จะกลยุทธ์ต่างๆที่จะนำให้ธุรกิจเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับโลกนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการจัด โครงการนี้แล้วก็มีการแข่งขันตั้งแต่ระดับภูมิภาคเพราะจริงเรามีอุทยานวิทยาศาสตร์กระจายทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต้องคัด ภาคเอกชนหรือธุรกิจใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาแข่งขันกันแล้วก็วันนี้เป็นรอบสุดท้ายซึ่งเหลืออยู่ 20 ทีมนะครับซึ่งจริงสิ่งที่เขาได้เพราะว่าการที่เข้ามาแข่งขันเหล่านี้เขาจะมีโค้ชมีการให้คำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์จริงๆว่าสิ่งที่จะต้องทำอะไรอันนี้ถึงคนชนะไม่ชนะก็ตามแต่เนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มานะครับแล้วก็มองเห็นว่าการเดินธุรกิจต่อไปในที่ต่อไปในอนาคตนี่จะต้องทำอะไรส่วนผู้คนที่เข้ารอบในวันนี้แล้วก็ชนะเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้ไป สู่ตลาดโลกนะฮะไปร่วมงานที่ฮ่องกงเป็น Food Expo ครับ
จากที่ดูผู้ประกอบการไทยสู้ได้ใช่ไหมครับ
ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสู้ได้นะครับแต่เราก็ต้องติดอาวุธเขาคือไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาไปโดยที่ไม่มีความพร้อมนะครับเพราะจริงหน้าที่อุทยานวิทยาศาสตร์การติดอาวุธเนี่ยนอกจากอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมแล้วมันก็ต้องติดอาวุธเรื่อง business เรื่องธุรกิจไปด้วยนะครับถ้าด้วยแบบเนี้ยเราคิดว่าเราสู้ได้ครับ
จากที่ดูทำไมถึงมาในเรื่องอาหาร
ส่วนหนึ่งเนี่ยอาหารเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เป็นจุดแข็งของในประเทศอยู่ละเพราะว่าเรามีความหลากหลายทางชีวภาพเยอะนะธุรกิจอาหารไทยหรืออาหารทรัพยากรทางด้านเกษตรอะไรเนี่ยเราก็มีเยอะแล้วมันก็เป็นจุดแข็งเพียงแต่ว่าเราจะทำเหล่านี้โดยให้มันมีนวัตกรรมขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ สามารถไปสู่ตลาดโลกเพราะจริงๆเนี่ยตลาดในประเทศอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอถ้าเกิดเราต้องการให้ธุรกิจเนี่ยมันแข็งแรงเนี่ย มันต้องกระจายไปทั่วโลกมันต้องเป็นระดับตลาดที่ขนาดใหญ่กว่าประเทศไทย
แต่ความต้องการของตลาดโลกครับอาจารย์มันแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันผู้ประกอบการไทยจะต้องปรับตาม แต่ละภูมิภาค
ใช่ส่วนหนึ่งคือเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะต้อง ทั่วโลกเนี่ยมันจะใช้ product เดียวกันถูกไหมครับแต่มันก็ต้องเจาะเป็นภูมิภาคเป็นเรื่องๆไปนะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยหลายเรื่องอย่างเช่นน้ำมะพร้าวเนี่ยก็ หรือน้ำผลไม้เนี่ยก็ขายไปในตลาดเอเชียนี่ก็ตลาดจีนอย่างเงี้ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่